นี่ใบยาง ก็ยังกรีดอยู่ เพราะฉะนั้นการใช้ปุ๋ยน้ำยางเราจะสมบูรณ์ดีขึ้นนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ใบก็จะเริ่มเหลือง ร่วงเยอะ แต่อันนี้ก็ร่วงเหมือนกัน แต่ว่ายาง ของเราไม่โทรม ดูเอา อันนี้สวนของครูกุ้งเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดูสวนข้างๆที่ยังไม่ได้ใช้ ปุ๋ยน้ำของเรานะคะ ใช้ปุ๋ยเม็ดแค่หนึ่งรอบเท่านั้นเอง สวนครูกุ้งนั้นไม่เคยปิดหน้ายาง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ ยังไม่ได้ปิดหน้ายางเนาะ ดูความเขียวความอุดมสมบูรณ์ของต้นยาง ทำให้ยางของเราไม่โทรม ยางของเราฟื้นตัวได้ดีขึ้น แล้วก็ นี่ค่ะ ยังเขียวอยู่เลย ขนาดฝนหยุดไปนานแล้ว อันนี้สภาพสวนที่อยู่ติดกัน ที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยน้ำเลยนะคะ ถ้าใช้ปุ๋ยน้ำยางจะเขียวเหมือนเดิม แต่ว่าก็ร่วงเหมือนกัน แต่ก็เริ่มสร้างยอดแตกยอดขึ้นมาแก่เร็ว แต่ถ้าสวนไหนที่ไม่ได้ใช้ก็ร่วงจนหมดแบบนี้ บางสวนก็อาจทำให้ กิ่งก้านแห้งหักเยอะ แล้วก็อาจตายได้ ถ้าสวนไหนที่ไม่ได้บำรุงนะคะ โอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากบำรุงยาง ก็ ติดต่อแล้วก็สอบถามมาหาครูกุ้งได้นะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปครูกุ้งไม่เคยปิดหน้ายางจ้า